สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับปีใหม่เนาะพี่น้องในช่องปีใหม่สาวลาวใต้ หลังจากที่เฮาอ่ะนะ ไถดินไปเรียบร้อยเนาะพี่น้องไถดินไปเรียบร้อยจ้างเขาเจ้ามา ปรับหน้าเนาะพี่น้อง
ปรับหน้าใหม่บ่
ปรับหน้าใหม่เห็นแต่ว่า
เออบ่ทันบ่ได้เบิ่ง YouTube บ่ได้เบิ่งหยังซ้ำนะ
เออเด้อ ปรับหน้าใหม่พี่น้อง
แล้วแหละ
แล้วดับบ่ทันได้จ่ายเงินเนาะเจ้าของรถเพิ่นก็เลยตามมาหอเถื่อนพี่น้อง
<laughs>
ว่าไงว่าอะไรจ่ายเงินเบิ่งเพิ่นตามอย่างโตน
เจ้าของรถเพิ่นแบบ มาเอาเงินพี่น้องเขาบ่ทันได้จ่ายเพิ่นเดี๋ยวถ้าเอื้อยเขาไปเอาเงินอยู่ไหนกัน
นั่นก็ เท่าไรจ้างรถค่ารถน่ะ
เท่าไรก็อ้ายรวมเบิด เศร้าล้านห้าแสนกีบเนาะพี่น้อง
สาวละ รถจนเบิดบ่
เกือบเบิด
ก็เบิด
เออ
รถไปเฮ็ดแบบใด
เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดบ่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแบบนี้เป๊ะๆหรอกแบบว่าเฮ็ดให้คันนามันใหญ่หั้นนะ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็เบื้องทางเกียนค่ะที่มันล้มๆหั้นน้อยๆเฮาก็ ดันดินขึ้นเฮ็ดให้ทางเกียนมันสูงกว่าให้หน้าให้มันเป็นคันนาในทางเกียนเลย
โอ้ บัดนี้เขาสิเที่ยวง่ายเด้อเนาะ
เออวันนี้เฮาก็สิเที่ยวง่ายเวลาหน้าฝนมันก็สิเที่ยวได้สิบ่ติดลมหั้นนะ
อ๋อ
หน้าฝนก็สิเที่ยวได้มันก็สิสบายแต่หน้าข่อยหม้องตัวข่อยเฮ็ดหั้นแหละ แต่ว่าหม้องอื่นมันก็สิยากคือเก่า
เออ เนาะ
เดี๋ยวถ้าเอื้อยเอาเงินมาให้ก่อนพี่น้อง
ถ้าเอื้อยเอาเงินมาก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่นผู้บ่าว
เป็น
น้อยๆ
เป็นเงินบาทเท่าไหร่
เป็นเงินบาท ประมาณหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปด
สี่หมื่นบ่
เฮ้อสามหมื่น
สามหมื่นปลายเนาะ
สามหมื่น นิดนิด
สามหมื่นเนาะ
สามหมื่นหนึ่งพันวะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณสามหมื่นกับ หนึ่งพันถือบ่
อืมอืมอืม
โมเมนต์โมเมนต์ สามหมื่นพันกว่าๆเกือบสองพัน
บ่รู้คือกัน โอ้ แม่เฒ่า
เอานับ
ไอ้มานับเอา
นับเองคันสิบอก
เออเดี๋ยวขอนับนับ ป้าดพี่น้องเงิน เรามาทวงแล้วพี่น้อง
เรามาท่วงแล้ววันนี้มา
มาทวงเอาฮีเดเนาะไอ้ายเพิ่นแบบ เป็นคนที่มาอันนี้เนาะ
เขา
มาพี่มาพี่
บริเวณ
มานับเอาเงินมานับน้ำกัน
แห่งนี้แล้วบัดนี้มากมาห้าแล้วบัดนี้
ของเขาก็ได้นะได้เงินแล้วเข้าเมื่อโดด ได้แล้วบาท เออ
ไล่วะนี่
เขางานบ่ให้ติดให้ค่ะ
ได้จังได้เขาเป็นผู้บ่าวนะไพ่สิไปได้ผู้บ่าวเมื่อ
เออ
อืม
บ่าวจังสิบ่
ห่ามึง
บ่าวจังสิบ่ได้
ได้บ่บ่าวบ่ได้เนี่ย
ผู้ว่าวซับห่ามึงเอ้ยอยากได้ก็การเขาสิเอาเจ้าอยู่บ่
เออ
นานๆทีเนี่ยผู้บ่าวสิมาหาอยู่เรือนเนาะ
โอกาสดีๆยังสิบ่ได้มีบ่อยๆ เอาจะนับ เดี๋ยวว่าให้คนนับก่อน
อาจจะนำก่อนก็เลย
ให้น้อยซื้อก่อนตอน
มันแม่ผู้บ่าวอะไรโอ
มามามา
้ยผู้บ่าวขึ้นอยู่เลย
หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวมื้อนี้กินข้าวนำกันเดี๋ยวอยู่วันเดียวอะ
สอง
ข่อยบ่ค่าเบียกข่อยสิมามันแต่เช้า
เพิ่นเฮ็ดจักมื้อนี่
ห้า
สามมื้อไป
หก เจ็ด
สามมื้อ สามมื้อปลายนี่เงินเป็นซาวล้านเฮ้ย
ได้ปะ เงินซาวล้านมันจักใบบ่น้อยๆสิบใบกระดาษหนึ่งเนาะ
ร้อยไว้ก็สิบล้าน
ร้อยใบก็สิบล้าน
แม่นสามสองร้อย
สองร้อย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เขาปันแหนบละร้อยบ่จัก
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาวสาวเอ็ดสาวสองสาวสามสาวสี่สาวห้าสาวหกสาวเจ็ดสาวแปดสาวเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้า
มามาเขามานั่งดีนะเพื่อน กินน้ำกินน้ำให้เพิ่นก่อน พอได้ตั้งเงินตั้งซ่านมาแต่นาก็มาเว้เรื่องนี้
สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ถามมากเลย พอดีนะแต่บ่ได้กินมื้อกันได้หน้าอยู่เนาะ
ห้าล้านเนาะ
ห้าละ
ห้าล้าน
ถือให้บ่อันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พอดีมื้ออื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
หน้าตอนนั้นนอกด้วย
สามสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
ไปคอยมาว่าได้วะ
สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ไปทางจีนจีนกับหัวมึง
พอดี
อันนี้
สิบล้าน
อันนี้ครบเลยเนาะพี่น้องสิบล้าน
สิบล้านกีบ
ประมาณหมื่นหาเนาะ
แม่น
ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ประมาณนี้เนาะ
บ่รู้คือกัน
ประมาณนี้
เอานับตัวนี้ถึงบ่
ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สาม
เอา
ตอนนี้เฮากะนับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องป้าดน้อยๆถ้าเป็นเงินบาทค่ะพี่น้องสามหมื่นค่ะสิได้นี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเป็นเงินกีบเศร้าล้านเนาะพี่น้อง
เป็นปึกเป็นปึก
เป็นปึกเลย อันนี้เป็นเงินที่
บักหลายคัก
ใบที่ใหญ่ที่สุดของลาวเนาะพี่น้อง ใหญ่ที่สุดก็คือใบละหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องถ้าเป็นเงินบาทใบละหนึ่งแสนกีบก็สิตกอยู่ประมาณ
แม่น
หนึ่งร้อยเอ่อ
เจ็ดสิบห้าหรือว่าแปดสิบนี่แหละ
เออประมาณนี้เนาะพี่น้องบ่ถึงสองร้อยเนาะ
ตอนตะกี้หันถึงเนาะ
ตอนตะกี้ค่ะสมัยก่อนเนาะพี่น้องหนึ่งใบจังสี่นี่เป็นเงินไทยสองร้อยบาทเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ค่าเงินกีบมัน
ตอนตะกี้หันสองร้อย
มันอ่อนค่าลงเนาะพี่น้องก็เสียงเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าๆไป
แม่น เอาไปให้ผู้บ่าว
อุ้ยเอาเงินให้ผู้บ่าวเอาไปเปย์ผู้บ่าวอุ้ยหยอกหยอก
<laughs>
โอเคอ่ะนับเบิ่งอีกเทื่อนึงบ่
อ่ามาปะ
โอ้ ให้เลานับ หรือว่าเลาสิบ่นับ
นับ นับโลดนับโลดเพื่อความชัวร์
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่
ผู้บ่าวบ่ปาก
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
เขาว่าจะปากเก่งไรเขาเลยบ่เว้า
เก้าเก้าสิบสิบสอง
แล้วอยู่ไสนี่อยู่บ้านใด
บ้านเดา
บ้านเดา อยู่ทางนั้นบ่ เดาอันนั้นบ่
แกไม่เหี้ย
อ๋อ
มันน่า
ห้าแสนนี่เพิ่นรุดให้
บอ หาแสนเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยก่อนจังเอาก็ได้เอาตัวนี้ก่อน
เด้เพิ่นว่ารุดให้ก็ได้เพิ่นว่า ถามแล้วสิรุดให้แหน่ได้บ่ผู้บ่าว
หาแสนนี่มันดูดมันบ่
แม่ว่าแพงอีแม่แล้วว่าแพงแห้งนะว่ะ
เอาดูให้แล้ว โอ้
ดูดให้ได้แล้ว จะต้องจะต้องไปตรวจงานเด้อ
รุดจนมันโกนได้นะได้
เดี๋ยวหัวจะต้องไปตรวจมือ
<laughs>
บัดข้าวเมื่อ
แล้วเมื่อทางนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวว่าพี่ลูก
สิบ
มาพี่ ไปพี่เอื้อยไปกินข้าว
เสิร์ฟกล้วยเสิร์ฟ
บ่มีแนวกิน
เสิร์ฟกล้วย
มาพี่แม่มักนั่ง
โดย
เอาให้ตากล้องในวันนึง
ตากล้องหิวแล้วนี่
ตาเกาะหิว ยัน
เออ
อยู่ซื่อๆแล้วก็
เออปอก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 
มันบ่งามเลยตาเกาะ
โอ้คือมาจับเอาตัวลงบงามวะเฮ้ยโอ้
ตาเกาะเขาต้องกินแบบนี้
คอยสิยินน้ำให้
ตาเกาะ
เออนะมันนี่เนาะ
จะว่าคอยยินให้ไผ
จะเลือกเอาเลือกเอาสิ่งนี้ไป
เลือกเอายินให้ไผ
ไปจะเป็นผู้โชคดี
เออเรากินแล้วเรา
แม่นเหรอ
เออตากล้องมาต้องกิน <laughs>
อันนี้เหรอ
ขอบคุณครับอ่า
โอ้ ผู้เบาสำคัญกว่าเด้อตอนนี้
เออ
ตาเกาะมันสำคัญ
กินเอาอันนี้ เอาสั้นนิดหน่อยเลยคนสำคัญ
มา thank you ครบอยู่บ่ล่ะ โอ้เขาจะมาลักกินน้ำเจ้าอีกคู่มือได้นี่แซ่บดีเนาะ
มันไม่แสบเนาะแม่น้อยเนาะ
เจ็บบ่
อืม
เออเย็นกับเย็นเบิดซองเย็นเต็มได้เลย
โอเค
น้ำบ่เบิดบ่ได้เมื่อ
ยังอีกหาแสนเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ
ใช้อย่างนี้
มือใหม่ยังมาเอานะหาแสนค่ะ
หาแสนเมื่อจะเอาเนาะ
ไม่ก็ได้
อือแต่สิพาไปใช้ให้มาเองนี่เบิดมื้อ
ได้เหมือนกัน
ไม่มือได้เราสิมาอีก
มาซุมื้อยังว่า
ยังสิมาอยู่มื้ออื่นก็มาแต่ว่า
ยังบ่สิ
มา
เอาเอาคือมามายังซะ
ยังบ่ทันแล้วเลย
โอ้
โอเคพี่น้อง
นั่งทะเลหน้านี่
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาออกไปตรวจเนาะปีใหม่ยังบ่ทันได้ตรวจละเอียดจ้ะ
ไปตรวจ ดี เอ็น เอ มั้ง
แสดงว่า
ตรวจดีเอ็น เอ
แสดงว่าอยากให้คนมาเฮ็ดใหม่เรื่อยๆนะเนี่ย
พอละ สบายดีพี่น้องสบายดีอีก หอบหนึ่งเนาะพี่น้องหลังจากที่เขาได้จ่ายเงินค่าไถดินไปแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งละเอียดเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดจังไดเนาะพี่น้องจักให้เป็นจักให้เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวแล้วปกติทางนี้มันมันสิเป็นทางเกียร์เนาะมันสิรูปพนะก็เลยให้เขาเจ้าดันขึ้นมา เป็นขั้นหน้าเลยเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวสิพายางเบิ่ง ลุงก็ว่าโอเคอยู่ข้างหน้ามันบ่ต่ำโพดว่ะ
อืม โอเคแล้วมันก็สูงแล้วนี่มึงไปแนมตะขางนั้นมาฮะ
ทางนั้นมันต่ำเนาะ
อืม
เออมันสูงเนาะ
สูงเพราะเฮาย่างอยู่เทิงเดียวสูงแล้ว
น้ำมันสิพออยู่อยู่บ่เด้เนาะกะสิกะประมาณนี้เด้อพี่น้องก็โอเคอยู่เนาะใครกว่าเฮาบ่เฮ็ดเนาะราคาที่เฮาเฮ็ดทั้งหมดก็ประมาณ สามหมื่น ปลายนิดๆเท่าไหร่พี่น้องที่เฮาอันนี้ที่ปีใหม่ถ่ายคลิปไปหั่นเนาะ
พอเฮ็ดเนาะงะ
น้องมามึงมาราคาดิแพงอยู่บ่หรือว่ากะ
พอ
สมเหตุสมผลอยู่บ่
พอเฮ็ดเพราะว่ามันได้นี่
เพราะว่ามันหลายให้เนาะ
อืมได้พอเฮ็ด
เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านปีใหม่ค่ะพี่น้องน้ำมันมันก็สิค่อนข้างที่สิแพงกว่าอยู่ฝั่งไทยนิดนึงละมั้งพี่น้องตามที่เบิ่งข่าวมาไปโอ้เขายังมีคนเที่ยวให้หน้าอยู่เนาะเขายังบ่กันหน้าเลย
เขาเจะยังบ่กล้า
เขาจะยังบอกกะเนาะ
มันเคยสิ้นเคยเคยสิ้นเที่ยวทางลำบากบ่ <laughs> เลยบ่อยากกล้าขึ้นถนนใหญ่
แต่ว่าข้างหน้าค่ะมันสูงเนาะหนุกเนาะ
สูงตัวนี้นี่สูงค่ะนั่นอยากต่ำแหน่น้อยหนึ่ง
อ่ะข้างนั้นอยากต่ำแน่หน่อยเนอะ
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าก็น่าสิพ่ออยู่ถ้าเบิ่งเดือนหกพุ่นน่ะพี่น้องว่าฝนตกมาน้ำมันสิเป็นจังไดเนาะเฮาถ้าเบิ่งแต่ว่าแต่ตอนนี้เฮาเบิ่งด้วยตาเปล่าก็ให้ใหญ่ <laughs> จักสิว่าจังได
เวลาลำเนาะแนมหันแนมนี้พอเฮ็ดมันยาวมันใหญ่ดีพู
มันใหญ่มันยาว
มันไกลมันได้อีกเลยนี่
ฮะ
ได้หน้านี่
หน้ามันหลายเนาะ
อืมได้พอเฮ็ดอยู่ดอกถือว่าพอเฮ็ดโดดนะ
ก็ก็บ่ได้เป็นราคาที่แบบว่าน่าเกลียดเนาะมันก็ธรรมดาเนาะไปเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างโอ้นก
<laughs>
ถนนใหญ่
บ่จักเพิ่นเที่ยวนี่บ่จักเพิ่นมาฮะ
เออ
เพราะว่าให้มันแน่นเนาะ
อืมเดี๋ยวหอยตีนรถใหญ่เนาะ
งามเลย แม่นโอ้บ่น่าว่าเพิ่นสิเที่ยวนำกันเด้อ
เพราะว่าปกติค่ะพี่น้องยามฝนค่ะมันเที่ยวบ่ได้ถ้าเบิ่งบัดยามอะไรยามหน้าฝนปีหน้ามันก็สิบ่ห่มเนาะเวลาฝนตกมาน้ำมันก็สิไหลลงให้หน้านะพี่น้องไหลลงข้างนั้นก็ใครมันก็สิใครแน่ปะย่างไปหอดสุดปะมามาเบิ่งกันความบักความไกลส่ำใดเนาะพี่น้อง นี่ทางเขาเพียงนะคะ
งาม แต่สิได้หาประตูหัวทันเห็น
มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าว่าให้เอาอันนี้คล้องมาปลูกเนาะพี่น้องปีหน้าปีหน้าเด้อพี่น้องถ้าได้เฮ็ดหน้าเดี๋ยวสิเอาพวกหมักแตงโมหมักถั่วเนาะลองมาปลูกอยู่ข้างหน้าเบิ่งพี่น้อง
ต้นกล้วยแห้งงามเนาะ
เออ ขั้นต้นกล้วยหันเฮาสิปลูกบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหัวนะแรงงัวควายมันสิกินเนาะพี่น้อง ถ้าหน้าฝนหาน่าจะปลูกได้อยู่พี่น้อง ไป เพราะว่าให้นี่ให้งามเนาะหนุกเนาะ
แม่นให้นี่งาม
เพียง
อืม
ให้นี่แบบงาม ขั้นหน้าหันขั้นข้างเกียนค่ะก็โอเคอยู่ค่ะที่ลายแต่เบื้องน่ะมันอยากต่ำหน่อยหนึง
หันข้างนี่งามกว่า ดินก็คือจังว่าเนาะแหน่นๆเนาะอยู่นี่เนาะอยู่หันเป็นดินทรายได้บ่
ของหันมันอยากเป็นคอยเด้เบื้องลงหน้าเบาจ่อยเด้มันอยากคอยนิดนึงมันก็เลยต่ำเบื้องนี้มันแบบ
โอ้ย่างย่างจนเมื่อยเนาะ
เอ
พอเห็น
อย่างจนเมื่อยเนาะมันไกลเนาะ แต่มันจะไปซุดอยู่เบื้องหน้า นก นก นุกชื่อว่าอยู่หมองนี้คืออีหยัง
เอาน้ำสังบ่มีแล้วบ่คะ
ผม
ถมดะ
เออ
เออ หากันย่างมา เอาดินนี่ใช้ซ้อมดินอยู่นี่นี่บ่
นี่นี่นี่เดี๋ยวค่ะจับ ตะกี้มันมีน้ำน้องอยู่นี่พี่น้องแต่แบบว่าเออให้เขาจะทมน้องเลย ให้เป็นให้หน้าเลย น้องสมัยแต่พ่อแต่แม่พุ่นเนาะเขาจะคุดนะพ่อแม่ใส่มือคุดเสียมคุด เอารถมาทมแบบมือเดียวพี่น้องแป๊บเดียว
ใส่ยังน้องหนึ่งแต่ว่าน้ำ
ยังน้องหนึ่ง เด้ก็มาซุดอยู่หม่องนี้เด้เนาะก็เป็นสโลปลงไปเลย
งามเลยแบบนี้
งามเบื้องนี่งามเนาะ
อืม
เบื้องนี่งามพี่น้อง
งามบ่ปี เดี๋ยวเด้อยืนยันเด้อสิท้ายไป โอ้เกิดได้ไกลอีก
ไกลเติบเนาะ
อืม
กาสีประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งไฮนาเนาะเบื้องข้างเทิงรวมทั้งหมดไฮนามีเจ็ดไฮเนาะพี่น้องมีเจ็ดไฮที่เฮาเฮ็ด ปะ
ไปยัง
ก็ได้ก็ได้
งามงาม
ไป
ดินมันตายเพราะอยู่นี่
อันนี้เป็น ไฮที่หนึ่งเนาะพี่น้องไฮที่หนึ่งเดี๋ยวสิพายางเบิ่ง อันนี้เป็นไฮที่หนึ่ง ซ้ำสิเฮ็ดหน้าเนาะลูกเนาะ
อืมมันจะให้ใหญ่
หัก เออหักเสียดายแต่สิบ่มีคนเฮ็ดหั้นนะ นี่ปรับหน้าแล้วก็ อันนี้จักสิได้เฮ็ดหน้าจักบ่พี่น้องย้านปรับไว้ เพราะว่าอันนี้สาเหตุหลักๆที่ปีใหม่ค่ะอยากปรับหน้าก็คือ หนึ่งค่ะเนาะพี่น้องหนึ่งก็คือหน้าปีใหม่มันเป็นหน้าโคก หน้าโคกแต่ว่าน้ำค่ะสิมักท่วมทุกปีเนาะพี่น้องหน้าโคกแต่ว่าน้ำท่วมก็งงคือกัน แบบว่าน้ำมันบ่ค่อยอยู่น้ำพี่น้อง เวลาฝนตกมา ฝนตกมา น้ำเต็มให้หน้าแป๊บนึงน้ำบกเบิดเนาะพี่น้องน้ำมันก็สิบกเบิด แล้วก็ น้ำบกเบิดแล้วก็หากมันเป็นหม่องที่ต่ำเลยพี่น้องบ้านปีใหม่ค่ะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าน้ำท่วมทุกปีแต่แบบว่า น้ำหน้าบ่อยู่ก็เลยเออตัดสินใจว่า เฮาปรับหน้าดีกว่าเนาะพี่น้องปรับหน้าดีกว่าเพราะอะไรเฮาแบบ บ่ยากหั้นนะพี่น้องเฮ็ดหน้าสำบายให้เฮาเฮ็ดหน้าสำบาย
เห็นไหมขั้นงามเนาะ
เออ
แล้วเห็นขั้นเขาเตรียมงามอีก
ตัวนี้ก็เป็นขั้นหน้าตัวนี้ขั้นหน้าตัวนี้เดี๋ยวแบบได้เรื่องอันดีหนกมันใหญ่
ง่ายเนาะ
ฮีได้แบบว่าขันย่ามนะกระปูคล้องก็ได้
งามเลยเลย
เออ
ทั้งงามทั้งสูงทั้งใหญ่
ขั้นนี้ใหญ่ อันนี้เป็นไฮที่หนึ่งก็ไฮที่สองเนาะพี่น้องไปเบื้องนั้น
ไปเบิ่งกัน
ปะ อันนี้เป็นขั้นขั้นคู่ที่เฮาเฮาบอกเพิ่นเนาะพี่น้องว่าเอารถไถเที่ยวได้นี่ก็รถไถเที่ยวได้เนาะ
เขาเห็ดอีดีแล้วมันน่ะ
แต่ว่าเฮาเบิ่งตอนนี้ก็เออก็ ก็โอเคอยู่พี่น้องเพิ่นก็ถามอยู่หรอกว่าเออถ้าอันนี้หม้องใดก็บอกรถเพิ่นบอกว่า ถ้าหม้องใดบ่เพียงก็บอกเพิ่นก็สิปรับให้แต่แบบว่า เฮายังเฮาเบิ่งด้วยตาเปล่าเฮาบ่จักสิบอกเพิ่นนะพี่น้องว่าสิให้เพิ่นปรับหม้องใดมีแต่ เบิ่งบ่ค่อยออกมันไห้ใหญ่หลายเนาะ
ไม่ได้น้ำไม่ใช่
เออมีแต่ถ้าเบิ่งบัดฝนตกเดือนหกพุ่นล่ะพี่น้อง มาค้ามได้เนาะ เดแล้วก็ให้ขังลุ่มอีกให้หนึ่งพี่น้อง ให้นี่ มีแต่ให้ใหญ่ๆแบบขั้นดำก็สิคือสิได้มืออยู่พี่น้องจังสิแล้ว
จะบ่ไปรีวิวเพื่อนกันบ่
เออและตอนนี้แล้วสิไปเฮือนจ้ะแหละ
<laughs> สิไปรีวิวเพื่อน
สิไปรีวิว นี่แหละพี่น้องให้ที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดเจ็ดให้เนาะเฮาเฮ็ดเจ็ดให้
แม่นแม่นดินสมบูรณ์มันคือดินเฮา ดินเฮามันแหน่นมันอันนั้นเนาะเหยียบก็บ่เหนื่อยเนาะอันนี้มันเป็นแบบ
อือ
มันคนมันหลายดิน
มันมันต้องถึกน้ำอันนี้เนาะ
อันนี้มันเป็นแบบดินทรายเนาะ
อืมดินทราย ให้ได้นก ร้านมึงเที่ยวแล้ว
อ้าร้านกูขับรถเป็นแต่ว่านี่
อืม
อีพอมาก โอ้เที่ยวทางใหม่ปะไปเบิ่งเที่ยวทางใหม่ก็
ไป ไปเบิ่งรถเที่ยวทางใหม่ปะ
อยู่ร้านสายค่ะ นั่งพักเนาะ
ปะ นี่แหล้วพี่น้องมีแต่ให้แบบใหญ่ๆเลยเนาะ
ได้ทั้งหน้าได้ทั้งทางเที่ยวเนาะ
คัน ได้ทั้งหน้าได้ทั้งทางเที่ยวพี่น้องเฮาปั๊บ
ได้บุญอีกต่างหาก
เออได้บุญอีกต่างหากปั๊บหน้าให้คนเที่ยวเนาะ
แม่น
ให้เขาเจ้าเที่ยวสำบายพี่น้องมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้น
งามเนาะมาทำแบบมาอยู่นี่ก็มีความสุขอีกแบบเนาะแบบว่า
อือ คันแบบว่ามีไฟฟ้าเนาะอยู่หน้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮ็ดนาเนาะ คือสิคัก
ตีต้นน้ำพอ เอ๊ะ อีพ่อได้ละ เฮ้ยขับรถเป็นเด้อ
ครับเป็นแล้วเนาะร้านมึง
อีพ่อได้เหรอ
ว่าไปกินน้ำ
ฮะ
ไปกินน้ำได้
ตัวไปตับให้พ่อสองคนเหรอ พักดีๆเด้อ มันยังหน่อยอยู่
หักง่ายเนาะนงเนาะ ฝนบ่ทันได้ตกมาจักเทื่อ
หากะเห็น หากะเห็นร้านทรายขับรถ
แม่น้องก็เห็นบ่
เคยเห็นหลายเสียอยู่บ่
บ่เห็นคือกัน
ปีหน้าไทยหน้าไหลแล้วเนาะ อ้าวปืนเทียนะ ขับเป็นเด้อ
ไป กลับมาแต่หน้าเนาะพี่น้องหน้าปีใหม่มาเบิ่ง บ้านของสาวนกน้อยพี่น้องหน้าบ้าน เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องของสาวนกก็คือ ดันดินจากหม่องต่ำขึ้นมาคูนอยู่หม่องนี้เนาะเพราะว่าปกติหม่องนี้มันเป็นไหนาเนาะพี่น้องมันต่ำ ค่าดันก็สิประมาณ อ่า หนึ่งหมื่นหาหาหกพันบาทนี่แหละพี่น้องเป็นเงินกีบกับเก้าล้านห้าแสนเนาะ เด้ เพิ่นดันดินจากหมองต่ำลงเอ้ยขึ้นมาเนาะใบคูนขึ้นพี่น้องความสูงกับประมาณข้างลุ่มค่ะประมาณ เมตรหนึ่งนะมั้งเมตรกว่าๆแต่บาเบื้องเทิงค่ะกะบ่ถึงเมตรเนาะเพราะเบื้องนี้มันต่ำแห้งนะพี่น้อง ก็ได้คูนขึ้นสูง แล้วก็ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเรียบร้อยเบิดแล้ว หน้าบ้านสาวนกหน่อยเนาะไม่ได้ คันหาเงินมาได้ก็ไว้เฮ็ดเฮือนเนาะก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าถึกใจก็อย่าลืม กดไลค์คลิปนี้เด้อเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายภูมิใจบ่นก
ภูมิใจ
<laughs>